คุณพ่อคุณแม่ เวลาเห็น นักเรียนเคยสังเกตเครื่องหมายจราจรไหมคะลูก อย่างเมื่อเช้าคุณครูสุภาวรรณพูดในเรื่องของคณิตศาสตร์ในเรื่องของเส้นตรง นะลักษณะของการเส้นตรงแล้วก็สังเกตเครื่องหมายต่างๆที่มันอยู่บนท้องถนนแล้วก็พี่จราจรนะพี่จราจรวันนี้คุณตำรวจมาให้ความรู้นะคะแล้วก็บอกในเรื่องของเครื่องหมายจราจรเด็กๆจำได้ไหมคะมีเครื่องหมายจราจรอะไรบ้าง รู้จักอะไรบ้าง เครื่องหมายจราจรไฟสีแดงหมายถึงอะไรจำได้ไหม ให้ไปหรือให้หยุด ไฟเขียวล่ะ ไปได้ไฟเหลืองล่ะคะลูก เตรียมตัวหยุดหรือว่าเตรียมตัวพุ่งกลับไปขับไปเลยแต่อันนี้ก็ต้องดูจังหวะด้วยนะคะไฟเหลืองแต่ที่จริงก็บอกให้เตรียมตัวหยุดแต่ถ้าเราอยู่กำลังอยู่บนตรงกลางนะคะกำลังเขียวแล้วเปลี่ยนเป็นเหลืองเราควรจะหยุดไหมคะลูก ไม่ควรเพราะว่ามันอยู่กลางแล้วนะคะเลยเส้นไปแล้วนะคะแต่ถ้าเรายังไม่ถึงหรือกำลังใกล้จะถึงเราก็ความเร็วที่เราชะลอได้เราก็ควรจะชะลอแต่ถ้าว่าความเร็วมันเร็วเกินเราก็ควรจะเหยียบไปแต่จริงๆแล้วมันต้องดูจังหวะด้วยในเรื่องของการขับรถนะคะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องสังเกตเครื่องหมายจราจรต่างๆนะคะมันก็สามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้อันนี้ก็ฝากเด็กๆด้วยนะคะส่วนตอนนี้เราไปติดตามเนื้อหากันดีกว่าค่ะวันนี้มีอะไรมาฝากเด็กๆเช่นค่ะ นะอ่านชื่อเรื่องพร้อมกันเลยค่ะลูก นะคะแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะคะเดี๋ยวตัดปฏิวิชวนนิดนึงนะคะวันนี้นะคะมีสกสจากโรงเรียนปลายทางนะคะซึ่งคุณครูทองลิน นะได้ นะส่งของกินอร่อยอร่อยก็คือมะขามหวานนะคะแล้วก็มีการ์ดคำอวยพรของนักเรียนชั้นป .3 โรงเรียนบ้านวังเหวนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม ศึกษาเพชรบูรณ์เขต3นะคะนี่ก็คือเป็นนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะโรงเรียนบ้านวังเหวนะคะ ส่งคำอวยพรมาให้คุณครูนะคะน่ารักมากเลยนะคะนี่ก็คือโดยรวมนะคะของนักเรียนชั้นป .3 โรงเรียนบ้านวังเหวนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณคุณครูทองลินมากนะคะที่ส่งพัสดุในเรื่องของกินนะคะและคุณครูหลายๆท่านนะคะที่ได้กรุณานะคะส่งของกินของฝากน่ารักน่ารักนะคะมาให้กับครูต้นทางนะคะได้แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยทุกๆอย่างเลยนะคะลูก ตอนนี้ตัดไปที่ใบความรู้ของเราต่อเลยค่ะ นะอุบัติเหตุป้องกันได้นะคะวันนี้อุบัติเหตุที่ป้องกันได้นะคะที่เรานั้นสามารถพบเห็นได้บ่อยๆ นะคะหรือว่าอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นกับนักเรียนมีอะไรบ้างคะลูก รถล้ม รถเฉียวเอาที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองลูกไม่ต้องเอาของคนอื่นเคย รถจักรยานล้ม อะไรนะ วิ่งล้ม รถล้มไปแล้ว หัวฟาดพื้นเลยโอ้โหลื่นหัวฟาดพื้นอะไรอีก อะไรอีกคะ ตกน้ำจมน้ำเคยจมน้ำเหรอลูก โอ้ จมน้ำเนี่ย จมน้ำที่ในสระน้ำหรือว่าในคลองหรือว่าในทะเลในสระ โอ้นะคะเด็กหัวหินทันสมัยมากนะส่วนใหญ่จะไปเรียนว่ายน้ำกันทั้งนั้นเลย แล้วใครช่วยเราคะลูก ใครช่วยเราเราจมน้ำนี่ลึกไหม พี่เขาช่วยนะคะนี่ไงวันนี้ครูมีคลิปในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการจมน้ำด้วยนะคะ นะอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราได้เอ้า รถจักรยานล้มเคยไหมคะลูก เลือดตกยางออกไหม มีบาดแผลไหมคะลูก มีบาดแผลนะคะลึกไหม ไม่ลึกนะคะไม่ลึกมากนะคะเป็นบาดแผลถลอกนะคะเขาเรียกว่าผิวหนัง นะคะถลอกชั้นนอกถลอกนั่นเองนะคะหรือว่า อันนี้อันตรายไหม เคยไหมคะเคยเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟไหมตอนเด็กๆเห็นไหมหลายคนบอกยิ้มเคยค่ะเพราะว่านักเรียนนั้นวัยเด็กช่วงวัยเด็กเป็นวัยที่ซุกซนนะคะฉะนั้นก็ถึงบอกว่า ปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟต่างๆก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆมือเด็กอย่าให้วางต่ำจนเกินไปนะคะต้องวางไว้สักประมาณ จากพื้นสักอย่างน้อยก็สักเม็ด ครึ่งเม็ดไม่ใช่ค่ะเม็ดถึงเม็ดครึ่งประมาณนั้นนะอุบัติเหตุจะได้ลดน้อยลงนั่นเอง อ้าวอ่านความหมายอุบัติเหตุนิดนึงไม่ต้องบันทึกนะคะอ่านพร้อมกันทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ นะนี่ก็คือความหมายของอุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่เรานั้นเกิดขึ้นโดยที่เรารู้ล่วงหน้าไหมคะลูก ไม่รู้ล่วงหน้านะคะฉะนั้นอาจจะทำให้เรานั้นบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียทรัพย์สินหรืออาจจะถึงแก่ชีวิตได้นั่นเองฉะนั้นเราก็ต้องดูแลระมัดระวังตัวเองนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการข้ามถนนหน้าโรงเรียน อย่างที่ตำรวจบอกนะคะถึงจะจราจรกั้นแล้ว เราก็ต้องดูด้วยความปลอดภัยว่า รถนะคะบางทีก็มีเห็นไหมคะลูกขณะที่ตำรวจและคุณครูกั้นเรียบร้อยแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้าง ที่ชอบวิ่งมานะคะระยะประชิดนะคะแล้วก็ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่โรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียนเพื่อนบ้านเรานะคะนี่ก็ชนนักเรียนอนุบาลได้รับบาดเจ็บ นะคะเวลาข้ามถนนเพชรเกษมนั่นแหละอาทิตย์นี้ด้วยลูกนะแต่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนักเรียนไปตามข่าวเองนะคะอย่างที่บอกขนาดว่ามีจราจรและก็มีรปภ.ไม่ใช่โรงเรียนเรานะคะบอกก่อนไม่ใช่โรงเรียนเรา นะคะฉะนั้นความปลอดภัยในท้องถนนก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ อ้าวนักเรียนจดบันทึกเลยค่ะอันนี้อุบัติเหตุวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้ออุบัติเหตุในบ้านที่พบได้บ่อย อะไรบ้างเอ่ยในลองคิดกันดูสิ เราเดี๋ยวจะให้ช่วยกันตอบก่อนดีไหมเอ่ยเอาน้องผู้ไหม อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นกับน้องผู้ใหม่คืออะไรเอ่ย เอาหนึ่งข้อเลย หรือว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุกับน้องผู้ใหม่เลย ไม่เคยเลยหกล้มก็ไม่เคย หัวโนก็ไม่เคย นอกบ้านแล้วนี่คือหมายถึงว่าไม่ใช่ที่โรงเรียนนอกบ้านก็ได้ก็คือหมายถึงว่าบริเวณบ้านเราไงลูก อะไรประมาณนั้นแหละ คนอื่นล่ะคะพี่เดฟอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นกับเราคืออะไรเอ่ย ปั่นจักรยานล้ม ใครอีกแฝด ว่าไงกิม ว่าไงน้องแฝดว่าไงคะ ปั่นจักรยานล้ม อีกคนนึงนะ เอาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเราลูกระหว่างนี้ก็เขียนบันทึกไปด้วยไหนลองคิดแล้วลองดูสิคะใครจะอาสาตอบคุณครูได้บ้าง พี่บอสยิ้มหวานอยู่ฝั่งโน้นยังไม่ได้คุยกันเลยวันนี้กับพี่บอส ว่าไงครับอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นกับพี่บอส หัวโน หัวโขกกับพื้น ใครอีก เอาพี่ปราการสุดหล่อสุดเลิฟ อะไรนะ ลื่นล้มในห้องน้ำอันนี้ครูมีประสบการณ์มากเลยนักเรียน นะ ลื่นล้มในห้องน้ำแต่ไม่ใช่เป็นตอนนี้คุณครูอยู่กรุงเทพลื่นล้มคนในคอนโดแล้วทีนี้เสร็จ มามันก็เรียกว่าพื้นมันลื่น แล้วครูก็จับอ่างน้ำ ในห้องน้ำนะคะอ่างล้างหน้า เสร็จแล้วอ่างล้างหน้ายังจะหลุดอีกสวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆดีที่ว่ามันไม่โดนหัวครู แบบอะไรจากซวยขนาดนั้นนะคะแต่ดีว่ามันแค่แบบว่าลื่นลงไป เอาก้นลงนะคะแล้วดีที่ว่าไม่ไออ่างที่ครูจับน่ะดีนะมันไม่หลุดแค่มันแค่โยกมาไม่รู้นึกยังไงดวงซวยจริงๆดวงไม่ดีมากๆเลยแต่ว่าดีนะคะไม่ได้รับอันตรายมากนะอันนี้ก็อุบัติเหตุที่ว่าอาจจะ ห้องน้ำนี่เราต้องขัดบ่อยๆนะคะบางจังหวะ เอาไปดูอุบัติเหตุของคุณครูบ้างที่พบเห็นได้บ่อยเลยก็ที่หนึ่งเลยอุบัติเหตุจากไฟฟ้า นะคะอุบัติเหตุจากไฟฟ้าก็คือไฟฟ้าดูดเคยไหมคะลูก อ้าวจริงเหรอเคยไฟฟ้าดูดเนี่ยนะมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงคะลูก ชาเลยเหรอคะ หมายถึงว่าทำยังไงทำให้ไฟดูด พี่เดฟหรือว่าเห็นของคนที่บ้าน เคย อ๋อที่ช็อตยุง นะคะ ก็บอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเช่นไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อตนะคะส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะคะอาจจะทำให้บาดเจ็บถึงขั้นพิการได้ นะคะหรือว่าอาจจะเสียชีวิตนะคะเขาบอกว่า ไฟฟ้าดูดนั้นเกิดจากที่ไฟนั้นรั่วที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะหรือว่าสายไฟ พอผ่านร่างกายลงสู่พื้นดิน ร่างกายของเราก็จะส่วนหนึ่งก็จะมีความชื้นโดยเฉพาะในห้องน้ำนะคะลองสังเกตดูว่าในห้องน้ำนั้นเขาจะมี สวิตช์ไฟปิดเปิดในห้องน้ำไหมลูกมีหรือไม่มี ไม่มีเพราะว่าก็กลัวไงคะว่ามือเราชื้นๆเปียกๆอยู่ไปปิดไปเปิดห้องน้ำไปเปิดไฟปิดไฟในห้องน้ำแล้วถ้าเกิดมันรั่วขึ้นมามันก็อาจจะทำให้เรานั้นถึงแก่ชีวิตได้นั่นเองนะคะอันนี้ต้องฝากเด็กๆด้วยอ้าวต่อไปข้อที่ 2อุบัติเหตุที่เกิดจากไฟไหม้หรือว่าอัคคีภัย นะเช่นไฟลวก ไฟลวกเคยไหมคะลูกน้ำร้อนลวกน้ำร้อนลวกเคยไหม นะไฟไหม้บ้าน เคยเห็นไหมคะลูกไฟไหม้บ้านแต่ไม่ใช่บ้านเราบ้านคนอื่นหรือในข่าวเคยดูไหมคะ น่ากลัวไหม น่ากลัวนะคะฉะนั้นเขาบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ที่เรานั้นสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันนะคะก็คือที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆ นะคะก็คือในเรื่องอุบัติเหตุที่บอกก็คือในเรื่องของไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรือจะเป็นอัคคีภัยนะคะต่างๆนะคะเราก็ต้อง นะคะต้องดูแลตอนนี้อย่างที่บอกนะคะตอนนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของอุบัติเหตุที่สามารถพบได้บ่อย นะที่เกิดขึ้นกับในที่บ้านของเรา นะคะซึ่งก็จะส่งผลต่อตัวเราเองต่อคนในครอบครัวนะคะถ้ายิ่งอยู่ชุมชนที่อยู่ติดกันนะคะบางทีก็ไหม้เป็นสิบสิบหลังนะคะมูลค่าหลาย เป็นสิบสิบล้านนะคะหรือว่าเป็นร้อยร้อยล้านถ้าไหม้โรงงานนะคะแต่ถ้าว่า บ้านคนถ้าอยู่ติดกัน หรือแม้กระทั่ง นะคะบ้านเราเองนะคะเขาบอกว่า โจรขึ้นบ้านครั้งเดียวไม่เท่ากับไฟไหม้ หนเดียวโจรขึ้นบ้าน10 ครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้แค่หนเดียวเพราะว่าอะไรไหมลูก โจรมันเอาไปแค่ทรัพย์สินแต่ว่าถ้าไฟไหม้นี่หมดเลยนะคะไม่เหลืออะไรเลย นะเหลือแค่เสื้อผ้าที่เราวิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาได้ฉะนั้นอุบัติเหตุที่เรื่องของไฟไหม้นั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อันตรายน่ากลัวมากๆนะคะฉะนั้นเด็กๆก็อย่าไปเล่นฟืนไฟที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อ ชีวิตและทรัพย์สินของตัวเราเองได้ผ่านไหมคะข้อที่2ข้อที่3ค่ะ อุบัติเหตุจากการใช้สารเคมีต่างๆสารเคมีต่างๆมีอะไรบ้างล่ะ นะคะ วัยเรานี่มันเลย